สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เปิ้ลมากับขนมปังอาหารเช้าสไตล์ตุรกีนะคะ เป็นขนมปังเนยสดนะคะไส้ชีสค่ะ นุ่มมากๆค่ะ เนื้อนี่นุ่มหนึบ นุ่มฟูเบามากๆค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะนวดแป้งด้วยเครื่องทำขนมปังนะคะ เครื่องทำขนมปังเนี่ยนวดแป้งง่ายมากๆค่ะ อันดับแรกนะคะให้ใส่ของเหลวตามสูตรลงไปนะคะ น้ำค่ะ นมค่ะ ไข่ไก่นะคะเปิ้ลตีให้เข้ากันแล้วชั่งนะคะ ยี่สิบห้ากรัม จากนั้นนะคะเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ ยีสต์ค่ะ สูตรนี้ใช้เนยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยทีหลังนะคะ โดยการนวดทุกอย่างให้เป็นก้อนก่อนนะคะ สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ระยะเวลานวดเนี่ยอยู่ที่กำลังของแต่ละเครื่องด้วยนะคะระหว่างนวดเนี่ยเราสามารถใช้พายางหรือพายซิลิโคนนะคะ ช่วยในการนวดได้โดยการกวาดแป้งนะคะ เศษแป้งขอบขอบโถนะคะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เพิ่งใช้เวลานวดไปประมาณ สาม นาทีนะคะ จากนั้นจะใส่เนยนะคะ จะเห็นนะคะว่าหลังจากใส่เนยเนี่ยแป้งจะดูแฉะนะคะไม่เป็นไรนะคะ ยังไม่ต้องเติมอะไรนะคะ นวดไปก่อนนะคะ เมื่อเนยซึมเข้าไปหมดแล้วนะคะ แป้งจะหายแฉะเองค่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องก็นวดเสร็จแล้วนะคะ จากนี้ก็จะเข้าสู่โหมดหมักแป้งนะคะ นวดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้อ่ะดึงให้ดูนะคะ ก็นี่อ่ะแบบนี้นะคะ อาจจะขยายไม่ถนัดเท่าไหร่ จะดึงมาก้อนเล็กๆ อืม แล้วมาขยายก็ได้นะคะ ค่อยๆขยายอย่าดึงแรง ดึงแรงเขาก็ขาด ต้องดึงเบาๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ หรือใครอยากได้ฟิล์มบางกว่านี้ก็นวดต่อได้นะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งขึ้นฟูมาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาแบ่งก้อนกันนะคะ เอาแบ่งแป้งนะคะ ก้อนละประมาณ เก้าสิบ กรัมนะคะ หกก้อนเมื่อแบ่งแป้งครบแล้วนะคะ ทั้งหกก้อนนะคะ ครึ่งกลมค่ะ ครึ่งกลมค่ะ ไล่ลมนะคะ แล้วก็ครึ่งกลม เมื่อคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะ คลุมผ้านะคะ พักเอาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ให้กลูเตนคลายตัวค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารีดขึ้นรูปกันนะคะ หยิบแป้งก้อนแรกมาก่อนนะคะ รีดค่ะให้อ่ากว้างเล็กน้อย ไส้ที่จะใช้ในวันนี้นะคะเปิ้ลใช้มอสซาเรลล่าชีสขูดนะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่งชิ้นใส่ชีสประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กรัมนะคะ เมื่อใส่ชีสเสร็จแล้วนะคะ ห่อขมวน กด ตรงนี้นะคะ กดให้สนิทรอบนึง เพื่อที่จะได้ไม่เปิดนะคะ แล้วเราก็ม้วนธรรมดาค่ะ ม้วนมาเลย ม้วนมาจนสุดนะคะ ด้านนี้ บีบ เอาไว้นิดนึงนะคะ เขาจะได้ไม่แตก ครึ่งเล็กน้อยนะคะ จากนั้นวางพักเอาไว้ก่อนนะคะ ทำก้อนที่สองค่ะ กระจายให้ทั่วๆนะคะ พับนะคะ แล้วกดตรงนี้ นะคะ แล้วม้วน ม้วนแล้วด้านนี้เราก็ปิดตะเข็บเล็กน้อยนะคะ และจากนั้นวางพักเอาไว้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ม้วนเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งหกชิ้น เดี๋ยวเลื่อนไปไว้ข้างๆนะคะ หยิบชิ้นแรกออกมาก่อนนะคะ ปิดหัวท้ายให้แน่นดีนะคะ ค่อยๆคลึงค่ะ คลึงนะคะ ข้างในจะมีความรู้สึกแบบว่ากลวงๆปกตินะคะ เพราะเราใส่ไส้ชีสเข้าไป ครึ่งให้ได้สักประมาณ อ่า สองคืบนะคะ จากนั้นวางเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ หยิบชิ้นที่สองมา นะคะ เราค่อยๆยืดเขาทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ โอเค เมื่อคลึงครบหมดแล้วนะคะ เลื่อนไปไว้ข้างๆค่ะ เดี๋ยวเราจะคลึง ตั้งแต่เส้นแรกอีกรอบหนึ่งนะคะ คราวนี้นะคลึงให้ได้ประมาณสี่สิบเซนนะคะ จากนั้นนะคะทำเป็นเกลียว แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ผูกเป็นเงื่อนธรรมดาค่ะ แล้วเอามาติดกันแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น เกลียวแบบนี้ นะคะ ดึงให้เขาขยายนิดนึง นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นวางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใส่ไส้ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งหกชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะพักแป้งนะคะ รอบนี้พักแป้งประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เตาก็วอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอบจะทาหน้าด้วยไข่นะคะ ที่เหลือจากตอนนวดแป้งนะคะ ผสมนมเล็กน้อยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ทาบางๆด้านบนค่ะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะ ด้านบนเราสามารถโรยด้วยงาหรือเมล็ด poppy seed นะคะเปิ้ลโรยเมล็ด poppy seed เล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมาก ด้านบนนะคะ หลังจากออกจากเตานะคะ ทาบางๆด้วยเนยละลายทันทีค่ะ จะได้เงาสวยนะคะ จากนั้นนะคะทิ้งให้ขนมปังเย็นเป็นอุณหภูมิห้องหรืออุ่นๆนะคะ ค่อยจัดเสิร์ฟค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ